أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
หก วิธี เพิ่มความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว หนึ่ง มิตรภาพที่ดี พยายามเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคู่สมรสของคุณไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม สอง ความไว้วางใจ ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของความสัมพันธ์ที่ดี ดังนั้นจงเรียนรู้ที่จะไว้วางใจในทุกสถานการณ์ สาม ความเข้าใจ พยายามทำความเข้าใจและยอมรับข้อแตกต่างซึ่งกันและกัน สี่ การสื่อสาร พยายามพูดคุยและถ่ายทอดความรู้สึกกับคู่สมรสของคุณ ให้คู่ของคุณรู้ว่าวันนี้คุณเจอเรื่องดีและแย่อะไรมาบ้าง พร้อมกับเป็นเครื่องย้ำเตือนความรู้สึกของทั้งคู่ ห้า ความซื่อสัตย์ พูดความจริงเสมออย่าโกหกหรือปิดบังสิ่งใดๆ หก อิสรภาพ ให้พื้นที่และอิสระแก่คู่สมรสของคุณในการตัดสินใจด้วยตนเองในบางเรื่อง และให้เวลาส่วนตัวของคู่สมรสของกันและกัน เนื้อหาบทความเศรษฐศาสตร์อิสลาม เมื่อคุณได้ปฏิบัติตามทั้งหมดข้างต้นแล้ว จงวางใจในอัลเลาะห์ แล้วคุณจะเห็นว่าชีวิตนั้นสวยงาม
สิบ เทคนิคเพิ่มพูนริสกีของสามีและภรรยา หนึ่ง มอบความสุขให้แก่กันและกันอยู่เสมอ ห่างไกลจากการทะเลาะ เพราะการทะเลาะเป็นกลลวงของชัยฏอนในการยุยง และจะทำให้ห่างไกลจากริสกีและความสงบสุขในครอบครัว สอง ริสกีจะเพิ่มพูนเมื่อสามีได้ให้นัฟกอค่าเลี้ยงดูแก่ภรรยา จะเป็นการเพิ่มริสกีเช่นกัน การให้กับภรรยาไม่ได้ทำให้ทรัพย์สินน้อยลง อัลเลาะห์ทรงสัญญาว่าพระองค์จะทดแทนทรัพย์สินที่ได้ใช้จ่ายไป สาม ริสกีเพิ่มพูนเพราะมีลูก คนที่มีลูกริสกีจะมาตามเด็กมาด้วยเช่นกัน สี่ ทานอาหารพร้อมกันกับภรรยาและลูกๆ ซึ่งการทานอาหารเป็นยามาอะห์ร่วมกันเป็นหนึ่งในสุนนะของท่านนบี บางครั้งริสกีจะเพิ่มพูนเพราะจากบารอกัตการทานอาหารร่วมกันกับคนในครอบครัว ห้า การใช้วาจาที่สุภาพ การพูดคุยกันของสามีภรรยาและลูกด้วยคำพูดที่สุภาพ ซึ่งเมื่อการพูดคุยที่สุภาพกันก็เป็นหนึ่งในมารยาทที่ดีเป็นการสร้างความรู้สึกที่ดีกับคนรอบข้าง และเป็นที่มาแห่งการเพิ่มพูนริสกีด้วย หก ปลอบใจกันและกันเมื่อเจออุปสรรค ไม่ทิ้งกันจับมือกันและฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกัน เจ็ด สลามต่อกันเมื่อจะออกจากบ้านหรือเดินทางไปทำงาน ทั้งนี้เพื่อเป็นมารยาทอันดีงามและแสดงถึงความรักที่มีให้กัน แปด หยอกล้อกันบ้าง ทั้งนี้เป็นการเพิ่มรสชาติให้กับชีวิตและจะทำให้มีสุขภาพจิตที่ดีและเต็มไปด้วยความรัก ทำให้หัวใจพองโตและจะมีแรงใจและกำลังใจในการทำงาน ทำให้ขยันหาริสกี เก้า ขยันทำมาหากินในสิ่งที่ฮาลาล สิบ รู้จักรับผิดชอบในหน้าที่ สามีต้องดูแลและให้นัฟกอแก่ภรรยาและลูกๆขณะเดียวกันภรรยาก็ต้องต่ออัดต่อสามีและดูแลลูกๆให้ดีเช่นกัน ริสกีจะได้เพิ่มพูนด้วยความอนุมัติของพระองค์อินชาอัลลอฮ์ อย่างไรก็ตามคู่ชีวิตก็อย่าลืมว่าริสกีของอัลลอฮ์นั้นไม่เพียงแค่เงินทองเท่านั้น การมีสุขภาพที่ดีมีลูกที่ดีมีการงานที่ดี มีสุขภาพกายและใจที่ดีมีความสุขในชีวิต ล้วนแล้วก็เป็นริสกีเช่นกัน หวังว่าสิบข้อดังกล่าวจะมีส่วนช่วยในการเพิ่มพูนริสกีของคู่ชีวิตให้ดีขึ้น
สี่สิบเจ็ด สัญญาณวันสิ้นโลก หนึ่ง แผ่นดินไหวจะมีมาก สอง ลมพายุจะรุนแรง สาม ความตายจะดาษดื่นจากโรคและความตายโดยฉับพลัน สี่ มนุษย์จะแข่งกันประดับประดามัสยิด ห้า คนโกหกจะได้รับความเชื่อถือคนพูดจริงกลับถูกมองว่าโกหก หก คนทุจริตจะปลอดภัยคนไว้วางใจกลับถูกบิดพลิ้ว เจ็ด การผิดประเวณีซีนาจะเกิดขึ้นอย่างมากมาย แปด สุราดอกเบี้ยเป็นสิ่งอนุมัติ เก้า ในมัสยิดจะมีเสียงอึกทึก สิบ คนรุ่นหลังจะประณามคนรุ่นก่อน สิบเอ็ด ความวุ่นวายจะเกิดทุกหัวระแหง สิบสอง ผู้ใหญ่จะรับใช้เด็ก สิบสาม อุตริกรรมบิดอะฮ์จะปรากฏชัด สิบสี่ ความอายจะน้อยลง สิบห้า สตรีจะประพฤติตัวเหมือนบุรุษ ส่วนบุรุษประพฤติตัวเหมือนสตรี สิบหก สตรีจะนุ่งน้อยห่มน้อย สิบเจ็ด ผู้ทุจริตจะได้รับการช่วยเหลือผู้ถูกละเมิดกลับถูกทอดทิ้ง สิบแปด ผู้คนจะอ่านอัลกุรอานอย่างไพเราะแต่ขาดการปฏิบัติตาม สิบเก้า การนินทาให้ร้ายจะมีมาก ยี่สิบ การสาบานด้วยสิ่งอื่นนอกจากอัลเลาะห์จะมีมาก ยี่สิบเอ็ด การหย่าร้างจะเกิดขึ้นมาก ยี่สิบสอง ความชั่วช้าเลวทรามจะปรากฏชัด ยี่สิบสาม มนุษย์จะปฏิบัติตามอารมณ์กิเลสและตัณหา ยี่สิบสี่ บุรุษจะถูกทำลายเพราะทรัพย์สินเป็นเหตุ ยี่สิบห้า มนุษย์จะตัดญาติขาดมิตร ยี่สิบหก สมาธิของคนละหมาดจะหายไป ยี่สิบเจ็ด ประชาชาติจะแตกแยกออกเป็นเจ็ดสิบกว่าจำพวก ยี่สิบแปด วันและเวลาจะสั้นลง จนกระทั่งปีหนึ่งเหมือนหนึ่งเดือน และเดือนหนึ่งเหมือนหนึ่งสัปดาห์ และหนึ่งสัปดาห์เหมือนหนึ่งวัน ยี่สิบเก้า การแต่งงานมีขึ้นเพราะสมบัติเป็นเหตุ สามสิบ เรื่องราวของมนุษย์ล้วนเป็นความโลภโมโทสัน สามสิบเอ็ด การตลาดจะฝืดเคือง สามสิบสอง การให้เกียรติจะน้อยลงแต่การเหยียดหยามจะมากขึ้น สามสิบสาม ความรับผิดชอบจะหายไป สามสิบสี่ ศาสนาจะถูกซื้อขายด้วยวัตถุทางโลก สามสิบห้า หัวใจมนุษย์หมดสิ้นจากความดี สามสิบหก ทานบังคับสกาดถูกนำมาจ่ายเป็นค่าแรง สามสิบเจ็ด บุรุษจะฆ่ากันโดยไร้เหตุผล สามสิบแปด ความรู้จะถูกเก็บคนโง่จะขึ้นแสดงธรรมบนมิมบัต สามสิบเก้า เด็กที่เกิดจากการผิดประเวณีจะมีมาก สี่สิบ คนที่มีลูกหลานต้องโศกเศร้าเพราะการเนรคุณ สี่สิบเอ็ด สตรีจะทำหน้าที่แทนบุรุษ สี่สิบสอง เด็กจะไม่ให้เกียรติผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จะไม่เมตตาเด็ก สี่สิบสาม ความบริสุทธิ์ใจจะหายไปจากการงาน สี่สิบสี่ คนชั่วจะภูมิใจและโอ้อวดความชั่วของตน สี่สิบห้า การพนันจะมีมาก สี่สิบหก ผู้บริสุทธิ์จะถูกฆ่าเป็นการล้างแค้นไม่ใช่การรับใช้ชาติ สี่สิบเจ็ด มนุษย์จะถูกเรียกร้องสู่ขุมนรก และหันเหิกจากการภักดีต่ออัลเลาะห์ ขออัลเลาะห์ทรงคุ้มครองพี่น้องทุกคนให้ปลอดภัย จากฟิตนะห์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นก่อนวันกิยามะห์ด้วยเถิด อามีน
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.